ใครกันนักร้องสาวเอวเด้ง เปิดบ้านแชร์แล้วล้ม ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย เรื่องแซ่บๆมาอีกแล้ว ล่าสุดไทยรัฐเปิดเรื่องเด็ดของสาวลูกทุ่งคนดัง เปิดบ้านแชร์ แต่สุดท้ายบ้านล้ม งานนี้เจ้าตัวลั่นไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย ระบุว่าเป็นคนดัง มีคนรู้จักมากหน้าหลายตา แต่ก็ใช่ว่าจะไว้ใจได้ เพราะคนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ นักร้องสาวลูกทุ่งคนดังท่านหนึ่ง เปิดบ้านแชร์ แต่สุดท้ายบ้านล้ม จนต้องปิดบ้านพร้อมหอบเงินลูกแชร์ในบ้านแชร์ไปด้วย ลูกแชร์ที่จังหวัดก็ตามหาตัวกันให้คว่ำ แถมชียังมีการขู่อีกว่าถ้าโพสต์ด่าประจานก็จะแจ้งความดำเนินคดีกลับ ซึ่งยอดเงินที่เอาไปนั้นไม่ใช่น้อยๆ สร้างความเดือดร้อนให้ลูกแชร์กันทั่วหน้า ส่วนตัวนั้นยังเล่นติ๊กต็อกผ่านโซเชียลแบบมีความสุขจนลืมโลก พอคนไปทวงก็อ้างว่าเพิ่งคลอดลูก แต่สุดท้ายท้องลม โกหกแต่งเรื่องไปวันๆ เข้าวลีเด็ด ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย สุดท้ายเวลาผ่านไปหลายเดือนก็ยังเงียบหาย ลูกหนี้ได้แต่ทำใจ นั่งเสียใจ คบคนผิด ชาวบ้านก็หลงไว้ใจคนดัง